She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ไม่ น่าทันแล้ว
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
One enemy remaining.
I just wanna get her all alone on a mattress.
มา
I just wanna.
เอาละฮะ ก็มาอยู่กันในเกม VALORANT นะครับผม
Match found.
แหมโอ้โห หาห้องเร็วจริงๆ วันนี้ก็ไม่ ค่อยเล่นแล้วนะ VALORANT กลับมาเล่นนะ โอเค แล้วก็มาหาห้องใหม่จนเจอนะ เล่นตัวอะไรเดียวนี่นะตัวเดิมเหมือนกัน แต่ลองตัวใหม่ๆว่ะ นี่แล้วกัน
Just take a seat. I got this.
ไม่ค่อยใหม่แต่ก็โอเคอยู่ เบื่อเล่นตัวแบบนั้นละ
Brimstone, after we win, I'll buy you a drink if you share a memory with us.
อะไรนะ Brimstone พูดอะไรวะ นี่มา ลุยเลยแล้วกัน เน้นความแรงครับ ไม่เน้นอึด กดแล้วกูเนี่ย โยกได้นะ นานไปอ่ะ มา พร้อมละ ลุย เชี่ยเลือดกู
Many enemies.
เลือดกู มีได้นี่หว่า
Taken out.
Careful now.
เลือดแป๊บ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 เลือดก่อนเลือดก่อน ไอ้นี่เหรอ
One enemy remaining.
Down.
โอ้โหปืนนี่มันเร็วกว่า เกินไปเพื่อนอะไรเพื่อนอะไร กูไหวกูไหว ตัวเดียวเอง
Spike planted.
นี่ก็ไหวนะ คนนี้นี่ก็ถือว่าซากในระดับหนึ่งเลยนะ ลุงบิมแม่งไม่เจ็บเลยว่ะ อ๋อแล้วเงยหน้าทำไมเนี่ย <laughs> ตอนนี้กำลังหาอยู่นะ โอ้โหลุงบิมแม่งเข้มจัดเลยว่ะ จริงเหรอเกาะนี้น่าจะพออยู่สำหรับต้นเกม
Right here.
เฮ้ยยังใช้ พกอยู่อ๋อมันจนนะ
Gonna burn you up, Phoenix.
ตังค์ไม่มีนะตัวเนี้ยเรื่องทรงละไม่มีตังค์ใช่ป่ะ ตังค์อะดิ
Enemy spotted.
Enemy spotted.
อะไรวะ เจ็ดนะ รอดักเลยกัน ยาวจริงเหรอ
One enemy remaining.
มาดิ
Oh, you ain't coming back.
ก็มาดิ
Flawless.
เสียงชัดเจอชัดเกินชัดเกิน เอาว่ะ ตอนไหนแล้วตอนเนี้ย เกาะพันมาเลย เอ๊ะอ๋อ เรื่องทางเหลือ จัดไป ลุย <coughs> ผมเล่นยาวดูปะ น่าไม่น่าดีนะ เอ๊ะจะต้องไป เอกันหมดเลย เอาซีคนเดียวก็ได้วะ
Don't hold back.
เอาดักตุ๋ยได้ไหมดักตุ๋ยดักตุ๋ย เรามาเนียนนะเอาละไม่เนียนแล้วตอนเนี้ย ไม่เนียนละไม่เนียนละ
Toasted.
อุ้ยโอ้โหปืนมันลั่นเร็วกว่า ว่ะ
Spike planted.
เกินไปแต่2-2นะน่าจะไหวอยู่เพื่อน ขอเกมศูนย์นะลุงบิมป่ะ วิลุงบิมแม่งเอาจัดเลยว่ะ 4-0 มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว มันโดดมาแน่เดี๋ยวมันโดดมาแน่ โดดมาแน่เดี๋ยวมันมาแน่เดี๋ยวมันมาแน่
One enemy remaining.
Results.
Last player standing.
เชี่ยลุงบิมกูโดน โอ้โหเกินไป ตัวเนี้ย
Multiple enemies. There they are.
เฮ้ยเหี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 ้ย ไปเจอช็อตดีๆนะ
Careful now.
Enemy spotted.
หลังมาไหม
Gone.
อุ้ยเกินไปเพื่อน มาละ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 ซ้ายมาซ้ายมาอีกขึ้นบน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 
30 seconds left. One enemy remaining.
ตกใจหมด
Going up.
สวยวู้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 4-0ว่ะเล่นเกินลุงเบมลุงเบมลุงเบม
Enemy spotted.
อุ้ยปามาเลยวะปามาเลยวะ
Enemy spotted. Found them.
เดี๋ยวหนึ่ง
Healer's down. Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
Careful now.
โอ้โหมาดิ
Take everything.
ฝั่งมันโอเมนแบบใหม่แล้ว
Enemy spotted.
โอ้ยเพื่อนตกใจหมด
Come on, let's go!
โอ้โหอติกูอย่างเปลืองเลย เฮ้ย
One enemy remaining.
ตกใจตกใจโอ้ย โอ้เกิน มาต่อเลยแล้วกันโอเค มันปาใหม่แล้ววะ มันเอากำแพงกั้นเลยว่ะ
Remove.
ถ้าใครเข้าไปอยู่ขนาดนั้นอะ เข้าไปได้ไงวะเนี่ย
One enemy remaining.
Careful now.
You will not kill my allies.
One enemy remaining.
Target down.
ยืนนิ่งทำไมน่ะ เขาไปไกลแล้วอะ
Going up.
Enemy spotted.
ผู้จัดการเองมา
Stop that.
คนอะไรวะ
Careful now. No charges left.
อู้ แปลก
Going up.
Fire in the hole!
One enemy remaining.
โอ้เพื่อนกูไม่ทำอะไรเลย
Flawless.
โอเคเพื่อนจะไป A กันนะทุกคน ผมไป A เฮ้ยมีปืนให้เล่นด้วยว่ะปืนนี้หรอ
Enemy spotted.
ปืนนี้ด้วยวะปืนนี้ว่ะ
Careful now.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเกิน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  อุ้ยเพื่อนตกใจ
Joke's over! You're dead!
One enemy remaining.
Spike planted.
Last player standing.
เดี๋ยว
Careful now.
อะไรเล่ามาดิโอ้เลอะเทอะจังวะ อุ้ยเชี่ยมาไม่ทันตั้งตัวด้วยเมื่อกี้ ผมต้องทำทุกอย่างให้เลือดเต็มนะทุกคน
Careful now.
โอเคมา โอ้เลือดไม่เต็มเลย
Going up.
งั้นกูตกใจ กูมันงั้นเลือดกูเต็มร้อยไปแล้ว
Enemy spotted.
Get out of here.
เอ้าเพื่อนกูตายเลยเพื่อนชิบหาย ละ
One enemy remaining.
ชิหายแล้วเพื่อนโอ้โห ได้ไงวะเนี่ย ตัวเดียวเลย
Last player standing.
อุ้ยอุ้ย
Spike planted.
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอย่าโลกนะเพื่อน
Wall raised.
เฮ้ยเพื่อนนี่มันฝั่งตรงข้ามมึงเห็นตัวเองไหมเนี่ยมันมีคนนึงอะ มันชุบไม่ได้มันชุบไม่ได้
Your duty is not over.
สวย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 
Back.
อ๋อเรียบร้อยแล้วไงดีนะมึงชุบอีนี่มาไม่งั้นมึงสิ้นละ
Last player standing.
Still in sight.
โอ้โห คมเกิน10-0เกินไปบางทีอ่ะ อุ้ยเกินไป
March through them.
Enemy spotted.
Fire in the hole!
เฮีย
Careful now.
เพื่อนกูโดนแบบนั้นนะ โอ้โห
Embarrassing.
เพื่อนโอ้โห
Last player standing.
กูเตกเลยหายละ กูไม่น่าเลยกำลังหล่อเลยเมื่อกี้ อุ้ย11ผมว่า เล่นสไนก็ได้นะ แต่ไม่เอาเดี๋ยว รอเลย
Come on, let's go!
One enemy remaining.
เฮ้ย เกินไประเบิดเดี๋ยวกับผมนะ ต้องวางแล้วทุกคน เฮ้ยไม่ต้องวางแล้วมั้ง ไม่วางดีกว่าวะ เพื่อผมตายแล้วเพื่อนมาไม่ทันโอเคนั่นแหละบอกแล้วไม่ต้องวางหรอก มา
Careful now.
เว้ย อุ้ยกูตายเลย ไม่ค่อยตรงวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหลุงบิม ไอ้ลุงบิมแม่งเอาว่ะ ไอ้ลุงบิมใช้ย่อยนะบอกก่อน ตัวเนี้ย ลุงบิมใช้ย่อยนะมันวางแล้วทุกคนมันวางแล้วมันวางแล้ว
Spike planted.
เยอะอยู่นะเพื่อนลุงบิมไหววะลุงบิม
Last player standing.
Down you go.
โอ้ยเจ็ตแม่งไปยืนในควันตัวเองนะ ลุงบิมไหวไหมลุงบิม
One enemy remaining.
โอ้โหลูกซองตัวนี้ โอ้โหตัดกำลังลุงบิมกูเกิน เฮีย นี่มันตีขึ้นมาเป็น11-2ได้ไงเนี่ย แม่งตึงซะจริงๆจะเป็นฟังมา เอเขาเงียบมากเลย เงียบจริงๆ
Last player standing.
โอ้โห แล้วดูปืนผม มันจะเงียบแล้วทุกคนจะตั้งใจ
Spike planted.
เอาเปลี่ยนปืนได้ไหม ไม่น่าทันแล้วทุกคน
Sorry, bro. Dead.
One enemy remaining.
Triple, baby.
มา เอาเก็บหมดเถอะวะ
Let's go.
แต่คนนี้เขาใช้พกแล้วเขาก็มี0 บาท เนี่ยคนเนี้ย เป็นไปหรือเปล่า เจ็บนะเจ็บนะคนนั้นนะคนนั้นเจ็บนะ ใช่ อุ้ยโอ้โหมันดักแล้วอะทุกคน <laughs> ไม่ได้ดูซ้ายขวาว่ะ
Fire in the hole!
Cutting their vision.
อุ้ยเอาว่ะ เปิดเนตแล้วว่ะ เฮ้ยมันเข้าซีมันเข้าซีแล้วมันเข้าซีแล้ว โอ้โหไม่หลับ
One enemy remaining.
วิแล้วโดน
Last player standing.
ได้ 1-1ว่ะทุกคนมา เดี๋ยวอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน มันอยู่ไงไงไงอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนเลย เออนั่นแหละตามสุดท้ายแล้วมา จัดไหนแล้ววะ มาตามสุดท้ายละ ต้องสุดท้ายละห้ามให้มันมีต่อละ เฮ้ยมีคนมาเอมีคนมาเอ มีคนมามีคนมาตาสุดท้ายตาสุดท้ายหน่อย
One enemy remaining. Flawless.
โอ้โหเกินไปไม่ทำอะไรเลยตาสุดท้าย
Defenders win.
แม่ ก็ชนะไปนะผมแม่ เว้ยตาย GG ดิ อันโอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับแม่ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะ เพลินๆนะผมแม่ ก็โอ้โหปาไปซะ คลิปนี้จะตัดให้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ